สวัสดีครับ ผมนายพัสวีทองแก้ว เลขที่ ห้า ชั้นม สี่ทับห้าครับ
ผมนายภัสธาศิรธนาสวัสดิ์เลขที่สี่ชั้นม สี่ทับห้าครับ
วันนี้นะครับ เราสามคนจะมาพูดถึงนวนิยายเรื่องเวลาของชาติกอบจิตติครับนนวนิยายเรื่องนี้นะครับได้รางวัลถึง สอง รางวัลกันเลยทีเดียวครับ รางวัลแรกคือรางวัลหนังสือซีไรต์และรางวัลที่ สอง คือรางวัลนวนิยายประจำปีในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับ
ครับนนวนิยายเรื่องเวลานั้นเป็นนวนิยายที่ถูกเขียนโดยชาติกอบจิติ ซึ่งถูกเขียนในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี สองห้าสามหก ซึ่งมีทั้งหมด สองร้อยสามสิบสอง หน้าครับ เวลานั้นใช้วิธีการเล่าเรื่องโดยสมมุติให้ผู้อ่านเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ที่กำลังดูละครเวทีเกี่ยวกับชีวิตของคนแก่ ในบางช่วงจะทำจะมีการตัดสลับระหว่างมุมกล้องกับบทสนทนากับผู้อ่าน โดยจะดำเนินเรื่องผ่านช่วงเวลาในแต่ละชั่วโมงตั้งแต่เช้าเย็นๆของในบ้านพักคนชราครับ เรื่องย่อจะมีอยู่ว่าเรื่องราวของผู้กำกับวัย หกสิบสาม ปีที่ใช้ชีวิตอย่างเหงาเปลี่ยวหลังสูญเสียภรรยาและลูก เพราะทุ่มเทเวลาให้กับงานมากเกินไปครับ วันหนึ่งเขาได้ชมละครเวทีเกี่ยวกับชีวิตของคนชราในบ้านพัก ซึ่งแม้จะถูกมองว่าเป็นนวนิยายหรือละครเวทีที่น่าเบื่อ แต่กลับสะเทือนใจเขาอย่างลึกซึ้ง ละครทำให้เขาทบทวนอดีตและความผิดพลาดของตัวเอง จนได้ตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตและสิ่งที่เคยมองข้ามไปครับ
ครับผมสรุปนะครับนวนิยายเรื่องนี้นะครับเรื่องเวลาของชาติกอบจิตินะครับเป็นการนำเอาเรื่องที่เรื่องของคนชราที่เรียกว่าน่าเบื่อก็ได้ครับหรือเป็นเรื่องสามัญชนธรรมดาที่คนทั่วไปอาจจะมองข้ามนะครับนำมาเล่าเรื่องได้อย่างลึกซึ้งมีความหมายและยังได้แง่ข้อคิดเกี่ยวกับสัจธรรมอีกด้วยครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของเวลาขอบคุณครับ